สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รัก วันนี้ ผมก็ได้มีโอกาส มา ที่ ภัตตาคารอันอันเหลาครับ วันนี้ จะมา พาพวกเรามา ชิม เป็ดปักกิ่งนะครับซึ่งเป็ดปักกิ่งที่เนี่ย ได้ยิน ราคามาตั้งนานแล้วครับตัวหนึ่ง499 บาทนะครับ ซึ่ง499 บาทเนี่ยเขาก็สามารถทำอาหารเอาเนื้อนะครับมาทำได้อย่างหนึ่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นทอดกระเทียมนะครับไอ้ตรงเนี้ยเรามาทำทอดกระเทียมมีทอดกระเทียมหรือว่าอันเนี้ย ที่เรามาเที่ยวนี้เราให้เขาทำเป็นคั่วเกลือคั่วพริกเกลือนะครับ ก็คือเป็ด1ตัวเนี่ย ก็คือสามารถทำได้1อย่างอาหารนะครับ แล้วก็ อันนี้คือเป็ดปักกิ่งแล้วก็อันนี้คือหนังมันและนี่คือแป้ง นะครับแล้วก็จะมีเป็นน้ำราดของเขาแล้วก็มีหอมแดง มีพริกเครื่องเคียงเครื่องน้ำส้มนะครับ แล้วก็อันนี้เราก็สั่งเป็นหมี่ผัดหมี่พริกแห้งหมูแดงนะครับ สั่งมาอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ยังไงเดี๋ยว เรา ลองกินดูดีกว่าเนาะว่ารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองเลยลองดูนะครับ
เอา น้ำซุปในตู้เย็นมาแล้วก็ มาเป็นหมี่แล้วก็ใส่ อะไรบ้างหมู
ใช้มือเลยครับใช้มือเลย
กินกุ้งกันนี่ไง เดี๋ยว
ราดน้ำ ราดน้ำ มือล้างแล้วนะครับ
วันไหน คุณพ่อเดี๋ยว มาทำกินให้ลูกกินเดี๋ยวดู คุณพ่อไม่ได้ทำข้าว
บอกได้คำเดียวว่าอร่อยครับอร่อย มันหอมดีครับ หนังเป็ดเขากรอบ ส่วนน้ำราดเขาเนี่ย รสชาติเข้มข้น เดี๋ยวลอง เอาผักดองดู ลอง แป้งข้าวเหนียวดี เดี๋ยวเรามากินเนื้อนะครับ เนื้อเป็ดเอามาคั่วพริกเกลือ
แต่ปาทีแล้วล่ะ ก็อร่อยดีนะ
ดีครับรสชาติออกแบบ
ที่เขาให้
เผ็ดๆนิดๆไม่เลี่ยนด้วย
ดูลำบาก
หอมๆ ลูกโดด เดี๋ยวลองชิมดู มีผัดพริกแห้ง หมูแดง
เรื่องจะให้ที่ ผมว่าเดี๋ยวให้พี่จ่ายเดี๋ยวโอนคืนให้ ถ้าให้มันสร้างเครดิตไว้ เราเลิกงานเครดิตแล้ว
อันนี้รสเขาจะแบบ ออกเค็มๆนำครับ
อย่าเอารีบ
รสชาติไม่ต้องปรุงเลย
ไม่มีก็อย่าใช้ คนที่ มีบัตรเครดิตก็ตายเพราะว่าบัตรเครดิตเดือนนี้รูดแม่งเต็มเลยเดือนหน้าเอาไปที่ขวานี้
ออกเค็มๆนำ
แล้วก็แม่งก็เปิด
อร่อย เดี๋ยวลองแป้ง มือเลย มือเลย <laughs> มือเลย มือเลย <laughs> มือเลย ม้วนม้วน อร่อยครับ ไม่ผิดหวังเดี๋ยวน้ำราดอีกหน่อย
โอ้แล้วฝนตกตกนี้ก็จะเดินเวียนเทียนกันยังไง
เอาจำ
วันนี้เข้าพรรษา พรุ่งนี้อาสาหา วันนี้อาสาหาเข้าพรรษา อาสาหา พา
โอเคครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คลิปนี้
เกม
เราพอแค่นี้แหละเพราะว่า สงสารตากล้อง ตากล้องแบบน้ำลายสอแล้ว
ไอ้ร่วมโปเกมอนแล้วนะ
แล้วเราก็
จำบทได้ไหม
ค่อยพบกันคลิปต่อไปเนาะ
เหรอ
ร้านอยู่ตรงซอย
พ่อเห็นมาชอบวาน
อารีนะครับ คือถ้ามาจากพระราม 4เข้าซอยอารี เลี้ยวซ้ายเข้ามานิดนึงนะอยู่ซ้ายมือ จริงๆนะตำแหน่งเขาเนี่ยอยู่สุขุมวิท26 ซอย26โอเคครับพอละสงสารตากล้อง